สวัสดีครับผู้ชมและผู้ติดตามสืบเนื่องต่อจาก EP ที่แล้วนะครับเราเดินทางมาถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราผ่านสะพานเดชาติวงศ์เป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่อยู่บริเวณ เหนือน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสะพานถนนของพหลโยธินนะครับบริเวณประมาณหลักกิโลเมตรที่340ก่อนจะเข้าสู่ใจกลางเมืองนครสวรรค์นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทาง ขึ้นเหนือกันครับหลังจากฝนตกหนักมาหลายวันนะครับไปสำรวจดูบรรยากาศพื้นที่ทางภาคเหนือกันบ้างครับซึ่งถ้าเราออกจากตัวจังหวัดนครปฐม นะครับเราก็มา ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ผ่านชัยนาทแล้วก็เข้าจังหวัดนครสวรรค์นี่นะครับตอนนี้ติดไฟแดงที่ ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับหลังจากถึงตัวจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับให้ท่านเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาก็จะเข้าสู่จังหวัด พิจิตรนั่นเองนะครับในตอนนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับก็เข้าสู่จังหวัดพิจิตรนะเมื่อเลี้ยวขวาเข้ามาเราก็ตรงไปเรื่อยๆครับจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกนี้ติดต่อกันนะครับบรรยากาศ สองข้างทางนี้ก็ต้นไม้สีเขียวๆมีภูเขาให้เห็นแล้วครับเพราะว่าเริ่มเข้าสู่พื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่างนะครับซึ่งถือว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือนั่นเองนะครับตอนนี้เรามุ่งหน้านะครับจากนครสวรรค์จะเข้าไปจังหวัดพิจิตรครับ ซึ่งขณะนี้ ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวนะครับแต่ก็เริ่มมี หลายท่านเดินทางนะครับสังเกตได้เวลาเราแวะปั๊มน้ำมันนี่ก็มีนักท่องเที่ยว จะเดินทางพูดคุยกันนะครับว่าจะขึ้นเหนือไปเชียงใหม่บ้างบางคนก็บอกไปเชียงรายนะครับส่วนใน EP นี้นะครับเรายังคงมุ่งหน้า ผ่านจังหวัดนครสวรรค์เข้าสู่จังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็เข้ามาเส้นจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เมื่อพิษณุโลกปุ๊บตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ที่จังหวัด อุตรดิตถ์แล้วนะครับซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ก็ถือว่ามีรองกองลังสาดนะครับแล้วก็มีบ่อเหล็กน้ำพีอยู่บริเวณแถวอำเภอทองแสนขันนะครับเป็นสถานที่
แอมเดี๋ยวเก็บส่งพัสดุให้หน่อยเดี๋ยวให้
ท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับสำหรับ
สีพึ่งสองตลับ
EP นี้นะครับเราไม่ได้มาแวะเที่ยวชมที่อุตรดิตถ์หรือจังหวัดพิจิตรนะครับเราให้ชมบรรยากาศระหว่างสองข้างทางนะครับเผื่อท่าน
เออ เอา ส่งเลยนะ
ผู้ชมผู้ติดตามที่ต้องการอยากจะเห็นถนนหนทางว่าช่วงเนี้ย
อ่า
หลังออกพรรษาแล้วนะครับหรือว่าหลังฤดูฝนแล้วเนี่ย มีรถหนาแน่นมากไหมนะครับถนนหนทางเป็นยังไงอาจจะเริ่มคิดถึงกันแล้วใช่ไหมครับก็เลยนำบรรยากาศมาฝากนะครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้านะครับ อยู่บนเส้นทางของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป เที่ยวกันที่จังหวัดน่านนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนจะผ่านจังหวัดน่านก็มาผ่านจังหวัดแพร่ซะก่อนอุตรดิตถ์เนี่ยก็จะเข้าแพร่ครับเมื่อกี้ก็คือประตูสู่เมืองแพร่นะครับ ซึ่งเมื่อเข้าสู่จังหวัดแพร่แล้วก็จะมีคำฝันครับหม้อห้อม ไม้สัก ถิ่นลักพระรอ ช่อแห่สีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้น้ำใจงามแต้ๆเด้อเนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าแพร่น่านเชียงรายให้เลี้ยวขวานะครับ แต่ EP นี้นะครับเราจะเข้าจังหวัดน่านนะครับ ออกจากจังหวัดแพร่แล้วก็ชมบรรยากาศของจังหวัดแพร่สักนิดนึงครับไหนๆมาถึงแล้วนะครับ หลาย คลิปนะครับก็คงจะไม่ค่อยมีการถ่ายบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับสำหรับรายการไปให้ถึงกลับมาให้ได้นี้นะครับ เราอยากให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมบรรยากาศในแต่ละจังหวัดว่ามีความสวยสดงดงามอย่างไรนะครับ แล้วก็บ้านเมืองผู้คนแต่ละจังหวัดทำมาหากินอะไร มีต้นไม้นะครับ มีถนนหนทางเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็เข้าสู่จังหวัดแพร่แล้วนะครับ ก่อนจะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดน่านนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเขตติดต่อกันครับ อุตรดิตถ์แพร่น่านนะครับ ถ้าหากเราไม่ผ่านเข้าไปตัวจังหวัดน่านนะครับ เราจะมุ่งหน้าตรงขึ้นไปนะครับ ที่จังหวัดพะเยาก็จะเข้าสู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งก็เป็นเขตรอยต่อนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงแยกพระธาตุช่อแฮแล้วนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าก็ดูครับ เมฆหมอกนะครับ ก็ยังครึมๆ มีทั้งสีขาวและสีดำเป็นระยะระยะนะครับ ก็เสี่ยงว่าไม่รู้เราจะโดนฝนหรือเปล่านะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เท่าที่สังเกตดูบนท้องฟ้านะครับ ก็เห็นว่ามีเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ เราอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติ อยากจะดูว่าเมื่อ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้จะมีทางด้าน ทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ ก็เลยอยากจะขับรถมาเที่ยวชมดูบรรยากาศตามธรรมชาตินะครับ อาจจะไปแบบไปเช้าเย็นกลับนะครับ หรืออาจจะค้างสักคืนหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามากนักนะครับ เพราะฉะนั้น EP นี้ก็ถือโอกาสพาทุกท่านได้เดินทางนะครับ เข้าสู่จังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านไปด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งจังหวัดน่านนะครับก็มีสนามบินเหมือนกันนะครับ สามารถนั่งเครื่องบินนะครับจากกรุงเทพมาที่จังหวัดน่านก็ได้ หรือจังหวัดเชียงรายก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญอีก พื้นที่หนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้จังหวัดน่านก็ได้รับการยอมรับ สำหรับนักท่องเที่ยวก็นิยมเดินทางนะครับ เพราะว่ายังมีธรรมชาติแล้วก็ยังมีภูเขาที่มีต้นไม้อยู่ปกคลุมหนาทึบ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบ ขับรถเที่ยวชมธรรมชาติ มีป่ามีเขามีต้นไม้นะครับ เมื่อเราเข้าสู่จังหวัดน่านมองดูบนท้องฟ้าครับ จะเห็นได้ว่า ท้องฟ้าเริ่มมีสีฟ้า นะครับ อ่อนๆมีเมฆหมอกลำไหลนิดๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีแสงแดดอ่อนๆด้วยนะครับทำให้สบายใจครับว่าคงจะไม่โดนฝนแน่ๆนะครับสำหรับ จังหวัดน่านนี้ผมมาเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับซึ่งก็เรียกว่าแปลกตาครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้เดินทางมานะครับก็ชมบรรยากาศไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เคยเดินทางมาบ้างแล้วนะครับก็คงจะไม่แปลกตานะครับ EP นี้พาทุกท่านมุ่งหน้าสู่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนอะไรอะไรรอต้อนรับเราอยู่บ้างนะครับตามไปชมบรรยากาศสองข้างทางพร้อมกันเลยนะครับซึ่ง จังหวัดน่านนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่บนยอดดอยนะครับมีภูเขาสูงชันนะครับสองข้างทางเลยทีเดียวแล้วก็ บางแห่งนะครับภูเขาสูงทำให้มองเห็นทะเลหมอก บ้างเล็กๆน้อยๆปกคลุมบนยอดดอยหรือยอดภูเขานะครับ
Oppo นี่มันอิงกันสั่นดี ถ่ายแล้วไม่สั่น แต่ vivo สั่น
สำหรับจังหวัดน่านนะครับก็มีคำฝันเหมือนกันครับ คือแข่งเรือลือเรื่อง เมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้งครับ ตอนนี้เรายังไม่ถึงจังหวัดน่านนะครับชมบรรยากาศก่อนครับ เห็นไหมครับบริเวณ ทิวเขาปลายๆนะครับที่ซูมไม่เห็นนะครับเริ่มมีทะเลหมอกจางๆปกคลุมบนยอดเขาแล้วนะครับแต่พื้นที่ที่ผ่านมาในวันนี้นะครับพื้นดินค่อนข้างจะแห้ง นั่นแสดงว่า ฝนไม่ตกนะครับทำให้การเดินทางนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับสามารถทำเวลาได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรถน้อยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นการขับรถก็สบายนะครับ รถไม่หนาแน่นจนเกินไปนักแต่ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าขับรถบนยอดดอยหรือบนภูเขาเนี่ยบางทีใช้ความเร็วเกินไปอาจจะไม่เข้าโค้งอาจจะหลุดโค้งไปกินเลนของเพื่อนๆ ที่ขับรถ มากับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีรถมองกระจกหน้ากระจกหลังแล้วไม่มีรถก็เหยียบไปเลยครับ แต่ก็ระวังนะครับจะโดนจับความเร็วได้นะครับซึ่งบนยอดดอยนี้นะครับเวลาเราใช้เครื่องยนต์ในการ ขับรถนะครับก็ต้องใช้เกียร์ต่ำครับเป็นหลักแล้วก็จะประหยัดน้ำมันดีอัตราเร่งก็ดีด้วยนะครับถ้าเกิดเราใช้เกียร์อัตโนมัติรอบเครื่องยนต์นะครับจะ กินรอบค่อนข้างสูงแล้วก็จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทดมาใช้เกียร์ต่ำนะครับระหว่างเราจะขึ้นยอดดอยหรือขึ้นเนินนะครับสองข้างทางนี้ครับเห็นได้ว่ามีต้นไม้สีเขียวๆปกคลุมนะครับช่วงนี้ประเทศไทยน่าจะมีต้นไม้สีเขียวๆกระเจเพราะเป็นช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวนะครับทำให้บรรยากาศนี้เหมาะสำหรับการเดินทางขับรถท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สืบเนื่องต่อจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราเดินทางออกมาจากจังหวัด สุพรรณบุรีก็เข้าจาก สุพรรณบุรีเข้าชัยนาทชัยนาทก็เข้านครสวรรค์จากนครสวรรค์นะครับแล้วก็ผ่านจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกผ่านอุตรดิตถ์แล้วก็มาถึงจังหวัดแพร่เข้าสู่จังหวัดน่านแล้วครับตอนนี้โอ้โห นะครับบรรยากาศนี้โล่งเลยครับถนนโล่งมากเลยนะครับเพราะเป็นทาง4เลนนะครับคือไป2เลนกับอีก2เลนนะครับแล้วก็รถน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ขับรถสบายชิลๆขับรถไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ดูวิวถนนบ้างดูวิวภูเขาบ้างนะครับวิวต้นไม้บ้างนะครับก็มาเป็นครั้งที่2ครับก็มีความตื่นเต้นครับ เรียกว่า จังหวัดน่านนี่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เดินทางมานะครับช่วงนี้มีคนรีวิวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดน่านมากนะครับก็เลยอยากจะมาชมนะครับว่าที่จังหวัดน่านเนี่ยมีพื้นที่เป็นอย่างไร มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ มากน้อยเพียงใดนะครับก็มาถึงแล้วก็โอ้โหชื่นใจครับตื่นตาตื่นใจเพราะว่ามีต้นไม้เยอะแยะมากมายที่สำคัญภูเขานี่สูงอย่างกับกำแพงสูงท่วมฟ้าท่วมเมฆเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราก็มาดูกันก่อนครับ จะไปที่ไหนกันดีนะครับ เรียกว่ามีจุดชมวิวมากมายหลายแห่งเลยนะครับ แล้วก็ขับรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับตั้งใจว่าอยากจะไปชมอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลือนะครับของจังหวัดน่านเพราะเห็นมีคนมารีวิวกันเยอะก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงกี่ยามนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆนะครับบ่าย 2แล้วนะครับเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ตัวจังหวัดน่านเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องใช้ระยะเวลาอีกหลายร้อยกิโลทีเดียวนะครับกว่าจะไปถึงบ่อเกลือแล้วก็ที่อำเภอปัวของจังหวัดน่านนะครับทราบว่าที่ อำเภอบ่อเกลือนั้นก็มีถนนสวยๆยางดำๆนะครับเป็นถนนหมายเลข0หมายเลข3นะครับก็ยังไม่เคยมาครับเห็นแต่เขารีวิวให้ดูนะครับวันนี้เลยมีโอกาสตั้งใจว่าจะขับรถพาเพื่อนๆทุกคนนั้นได้เที่ยวชม ทางเข้าตัวจังหวัดน่านแล้วก็ไปชมถนนหมายเลข3ด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าจะไปถึงตอนกี่โมงจะได้ทันเห็นพอ แสงแดดจะได้ให้เรามองเห็นหรือจะมืดซะก่อนนะครับก็ตามไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับตอนนี้ก็ เนี่ยครับพื้นที่ของจังหวัดน่านนี่ก็ เรียกว่า มีบรรยากาศที่มีแต่ต้นไม้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรถน้อยถนนนี่ดีมากเลยนะครับลาดยางดำเมืองเลยนะครับก็ใช้ความเร็วนะครับด้วยความไม่ประมาทนะครับที่สำคัญก็คือเรา นะครับ เวลาถ่ายรูปถ่ายอัดวิดีโอก็ตามองถนนนะครับอย่าไปอัดวิดีโอเพลินนะครับประเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับของผมเดินทางกันมาหลายคนนะครับคนหนึ่งขับอีกคนหนึ่งอัดวิดีโอนะครับก็ให้ชมบรรยากาศไปพร้อมกันเลยครับ เรียกว่ามาเที่ยวน่านนะครับบางคนก็อาจจะไปชม เรียกว่าไปทำบุญในช่วงงานทอดกฐินอย่างนี้นะครับอาจจะเดินทางไปไหว้พระเก้าวัดไปหาอาหารอร่อยอร่อยนะครับทานกัน ซึ่งเมื่อก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับผมเคยเดินทางไปวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับก็เคยไปไหว้พระ มาแล้วนะครับซึ่งพระธาตุแช่แห้งนี้ถือเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองน่านนะครับก็ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุแช่แห้งเลยครับอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านนี่แหละนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองเลยนะครับใครยังไม่เคยไปก็ไปเที่ยวไปไหว้พระกันได้นะครับเป็นพระเจดีย์หรือว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านเลยนะครับ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งครับก็คือวัดภูมินทร์นะครับวัดภูมินทร์เนี่ยถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่มีอายุมากกว่า400 ปีเลยนะครับ ส่วนมากที่เห็นในรีวิวนะครับก็จะมี ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เรียกว่ามีปู่ม่านย่าม่านหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าภาพกระซิบรัก อันเรื่องลือหรือลือเรื่องนะครับเรียกว่า เป็นคำเรียกผู้หญิงผู้ชายไทยลื้อในสมัยโบราณนะครับก็ในภาพก็จะมีการกระซิบสนทนาเหมือนผู้ชายสักหมึกผู้หญิงแต่งกายไทยลื้ออย่างเต็มยศภาพวาดของหนุ่มสาวนะครับคนสมัยโบราณนี่ก็ถือได้ว่าหลายๆคนที่เดินทางมาวัดภูมินทร์แล้วก็ต้องเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแต่สำหรับผมวันนี้อยากจะไปท่องเที่ยวดูภูเขาดูธรรมชาตินะครับไม่ได้ไปเข้าวัดนะครับก็เกริ่นกล่าวให้ฟังนะครับว่าที่จังหวัดน่านนั้นมีอะไรท่องเที่ยวบ้างนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะเดินทางไปที่บ่อเกลือนะครับหรือบ่อเกลือสินเธาว์นั่นเองนะครับซึ่งอำเภอบ่อเกลือเนี่ย ทราบจาก GPS นะครับบอกว่าอยู่ห่างออกไปจากตัวจังหวัดน่านประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับเป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์เพราะว่ามีบ่อเกลือที่ ในอำเภอบ่อเกลือมีประมาณ 9 บ่อด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละบ่อก็มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณเพราะถือว่าเป็นแหล่งเกลือภูเขาที่มีแห่งเดียวในโลก ด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้ก็ นะครับขับรถกันไปเรื่อยๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง ก็ตื่นเต้นครับอยากจะเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมผู้ติดตามได้เที่ยวชมเหมือนกับผมเหมือนนั่งรถมาเที่ยวด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะ ไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดน่านนะครับสำหรับกรุงเทพมาน่านนี่ก็ประมาณนะครับ600 กว่ากิโลนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ658กิโลครับดูจาก Google นะครับขับรถมาก็ประมาณ 9-10 ชั่วโมงเลยนะครับเรียกว่า ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ยาวนานเลยทีเดียวนะครับนี่พูดถึงรถไม่ติดนะครับแล้วก็ความเร็วคงที่ 80 90 100 นะครับ ครับก็ชมบรรยากาศภูเขาไปพร้อมๆกันเลยนะครับถนนดีจริงๆเลยนะครับเหมาะสำหรับขับรถเที่ยวชมนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเดินทางมาเที่ยวกันบ้างแล้วนะครับซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นมีมากมายหลายแห่งนะครับผมก็เลือกที่จะมาชมธรรมชาติเพราะว่าทราบว่าที่จังหวัดน่านนั้นมี ภูเขาสวยๆเยอะนะครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ด้านธรรมชาติมากกว่า อีกหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ไม่ใช่ว่าจังหวัดอื่นไม่มีธรรมชาตินะครับ มีธรรมชาติเหมือนกันทุกจังหวัดครับ แต่ว่าที่จังหวัดน่านนี้พื้นที่ทาง ธรรมชาติค่อนข้างจะมีมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกมาเที่ยวที่จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทราบว่าตอนกลางคืนนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาชมบรรยากาศไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
And maybe you know.